จากข้อมูลงานวิจัยของฝรั่งนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจขนาดเล็กจะล้มเหลวหรือเฟลภายใน ห้า ปีนับจากวันที่เริ่มธุรกิจ วันนี้ผมขอนำเสนอ ห้า เหตุผลที่ธุรกิจขนาดเล็กล้มเหลว เพื่อเป็นข้อมูลให้คุณหลีกเลี่ยงความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้นกับธุรกิจของคุณครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ ขาดการวางแผนและกลยุทธ์ทางธุรกิจ เหตุผลที่สำคัญของการล้มเหลวทางธุรกิจเกิดจากผู้ประกอบการมักขาดการวางแผนและก็กลยุทธ์ เพราะพวกเขาเริ่มจากทำสิ่งที่ชอบทำสิ่งที่รัก แต่ไม่ได้คิดให้รอบด้านพอครับในเชิงธุรกิจ ทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหา หรือปรับตัวได้ทันท่วงทีนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาดอันนี้เนี่ยคุณควรที่จะวางแผนทางธุรกิจอย่างรอบคอบ แล้วก็เตรียมกลยุทธ์ที่ชัดเจนสำหรับการดำเนินธุรกิจ อาจจะใช้สิ่งที่เรียกว่า SWOT analysis นะครับ Strength Weaknesses Opportunity และ Threats นะครับ เพื่อเข้าใจธุรกิจของคุณทั้งด้านแข็งแล้วก็จุดอ่อนของธุรกิจ แล้วก็พยายามปรับแผนอัปเดตกลยุทธ์ตลอดเวลาครับ เรื่องที่สองนะครับ การจัดการทางด้านการเงินที่ไม่ถูกต้อง ธุรกิจขนาดเล็กมักจะล้มเหลว เพราะว่ามีเงินไม่เพียงพอหรือหมุนเงินไม่ทันนั่นเอง ซึ่งเกิดจากตัวเจ้าของธุรกิจไม่มีความรู้ด้านการจัดการด้านการเงิน ไม่รู้จักการควบคุมการใช้จ่าย คำแนะนำนะครับ ขอให้คุณเนี่ยจัดทำระบบบัญชีสำหรับธุรกิจของคุณให้เป็นระบบระเบียบ เพื่อสามารถที่จะติดตามรายรับรายจ่าย และก็พยายามตรวจสอบสถานะการเงินของคุณอย่างสม่ำเสมอครับ เรื่องที่สามนะครับ ขาดความเข้าใจด้านการตลาด แล้วก็ไม่เข้าใจปัญหาของลูกค้า สิ่งนี้ทำให้ธุรกิจไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างถูกต้อง เมื่อคุณไม่เข้าใจตลาด เมื่อคุณไม่รู้ไม่เข้าใจปัญหาของลูกค้า คุณก็ไม่สามารถที่จะสร้างสินค้าหรือบริการที่เหมาะสม ความล้มเหลวจึงเกิดขึ้นครับ เรื่องที่สี่นะครับ บริหารจัดการเรื่องคนไม่เหมาะสม เนื่องจากธุรกิจขนาดเล็กนะครับ เจ้าของตัวเจ้าของธุรกิจเนี่ยจะรันทุกอย่างด้วยตัวเอง และหลายๆ ครั้งเนี่ยก็มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการจัดการด้านการเรื่องคนนะครับ หรือเจ้าของธุรกิจขนาดเล็กอาจจะไม่มีทักษะในด้านการบริหารบุคลากรเพียงพอ ซึ่งนำมาสู่ความยากลำบากในการสร้างทีมงานที่เหมาะสม ส่งผลให้ธุรกิจไม่สามารถที่จะขยายตัวต่อไปได้ และอาจจะนำมาสู่ความล้มเหลวในอนาคตด้วย เรื่องที่ห้าเรื่องสุดท้ายนะครับ ขาดการติดตามแล้วก็ประเมินผล การติดตามและประเมินผลของการดำเนินธุรกิจของคุณเนี่ยมีความสำคัญมากในการพัฒนาและก็ปรับปรุง ความล้มเหลวในข้อนี้จะทำให้คุณไม่สามารถที่จะรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในธุรกิจของคุณ แล้วก็คุณไม่สามารถที่จะปรับตัวได้อย่างทันท่วงที ซึ่งส่งผลให้คุณเนี่ยสูญเสียความสามารถในการแข่งขันลงไปเรื่อยๆนะครับ และสุดท้ายธุรกิจของคุณก็ไปต่อไม่ได้ครับ จาก ห้า ข้อที่ผมเล่าให้คุณฟังเนี่ยเป็นสิ่งที่ป้องกันได้นะครับ ขอให้คุณวางแผนจัดการเพิ่มทักษะ แล้วก็ประเมินธุรกิจของคุณเป็นระยะ ธุรกิจของคุณก็จะพ้นจากความล้มเหลวครับ